วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กับเจ้าคันนี้ค่ะ
MG VS HEV นะคะ
หรือ MG VS Hybrid นะคะ เป็นรถยนต์รุ่นล่าสุดที่จะเปิดตัวของค่าย MG นะคะ เขาจะเปิดตัวในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ เขาบอกว่าเข้ามาอยู่แทรกกลางระหว่าง
MG แซด เอส แล้วก็ MG เอช เอส นะคะ
ขนาดของตัวรถแล้วก็ตัวราคาเนี่ยก็น่าจะมาแทรกกลางระหว่างรถ สอง รุ่นนี้นะ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าราคาของรถรุ่นท็อปเนี่ยลุ้นว่าไม่เกินราคา หนึ่งล้านบาท เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้ดีไซน์เขาเป็นยังไง กระจังด้านหน้าเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างจะมีดีไซน์ที่ล้ำสมัยเป็นกลิ่นอายของรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาด้วย กระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นกึ่งปิดนะคล้ายๆกับรถไฟฟ้า แล้วก็มีเส้นคาดสีฟ้านี่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถ hybrid เขาต้องการให้รถคันนี้มันมีความเป็น เอส ยู วี ที่มีสไตล์แบบสปอร์ตี้ hybrid ไฟหน้าเขาเนี่ยค่ะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะคะ มีระบบเปิดปิดให้อัตโนมัติพร้อมกับไฟส่องสว่างในเวลากลางวันเขาก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยว บริเวณลิ้นก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาจะมีเส้นสีฟ้าเข้ามาตัดตัวกล้องระบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย สัญลักษณ์ของ MG ค่อนข้างจะชัดเจนโดดเด่นที่ฝากระโปรง ตรงนี้ก็จะเป็นช่องดักอากาศ เป็นเส้นรีดอากาศให้แล้วก็มีเส้นสีฟ้ามาตัดให้ด้วยเช่นกัน ถ้ามองผ่านๆเนี่ยโดยรวมๆรถคันนี้มันจะคล้ายๆกับตัวเจ้า แซด เอส ตัวล้อเนี่ยเป็นล้ออลลอยแบบ two-tone สองสีล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ลักษณะการออกแบบก็คล้ายๆกับเจ้าตัว แซด เอส ตัวฝาครอบของล้อเนี่ยค่ะจะมีเป็นสีดำตัดกับสีเงินสีเทาเหมือน diamond cut กระจกมองข้างนะคะคนละสีกับตัวถังกระจกมองข้างเป็นสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ที่บริเวณนี้นะคะ ส่วนของหลังคารถค่ะ เป็นหลังคา two-tone นะหลังคาสีดำเขามีตัวบาร์ที่หลังคาตรงนี้มาให้บริเวณหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาแบบ panoramic sunroof นะคะ ด้านท้ายเนี่ยก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็ลงตัว เดี๋ยวเรามาดูกันที่บริเวณฝาท้ายด้านหลังนะคะ ที่เปิดเขาจะถูกซ่อนอยู่ตรงบริเวณโลโก้ MG ตรงนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เรากดไปที่โลโก้ตรงนี้ค่ะ เป็นการปลดล็อกนะ แล้วก็ ดึงฝาท้ายเปิดขึ้นมานะคะ ตัว วี เอส คันนี้นะคะเขายังไม่มีตัว Kick Sensor เข้ามาให้นะคะ ดังนั้นน่ะการเปิดฝาท้ายอ่ะเราก็ต้องใช้ระบบ manual แบบนี้ละค่ะ ด้านหลังก็ค่อนข้างจะกว้างขวางพื้นของห้องบรรทุกสัมภาระด้านหลังนะคะ ตรงนี้เขาซ่อนอะไรไว้เอ่ย นี่ก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องมือนะคะสำหรับตัวปั๊มลมยางนู่นนี่นั่นนะคะ แต่บริเวณตรงนี้ค่ะ เป็นที่วางของตัวแบตเตอรี่นะคะ ค่อนข้างจะเรียบร้อยแหละนะแล้วก็ใครที่ต้องการจะเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านหลังเนี่ยรถคันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเขาสามารถพับเบาะที่นั่งลงไปเพื่อให้เราสามารถเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านหลังได้นะคะ บริเวณภายในห้องโดยสารของเจ้า วี เอส Hybrid คันนี้นะคะเขามีห้องโดยสารสองแบบค่ะ ก็คือแบบ แบบที่หนึ่งนะคะก็เป็นสี two-tone ที่เราอยู่กันภายในห้องโดยสารของรถคันนี้นะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีขาวนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยดิฉันมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวนะ กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะ ภายในห้องโดยสาร โดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างจะชื่นชอบการคุมโทนภายในห้องโดยสารเนี่ยมันดูน่าค้นหาในส่วนของหน้าจอบริเวณแดชบอร์ดเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนสัมผัสที่ค่อนข้างจะเด่นชัด แล้วก็ชัดเจนให้ความรู้สึกหรูหราแล้วก็อลังการมากเลย หน้าจอเนี่ยทอดยาวมานะคะ ถึงบริเวณครึ่งครึ่งค่อนของบริเวณคอนโซลด้านหน้าเลย หน้าจอมันใหญ่ได้แบบสะใจอะค่ะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆนะ ช่องแอร์ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเล็กๆนะ อยู่บริเวณคอนโซลกลาง เขาเอาสัญลักษณ์ของตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยค่ะ เข้ามาตัดกับโทนสีของบริเวณอุปกรณ์ที่มันเป็นโทนสีดำเทานะ สวยงามค่ะ การให้โทนสีสันสำหรับตรงนี้นะ เช่นเดียวกับบริเวณช่องแอร์ทั้งสองด้านนะคะ ของบริเวณคอนโซลหน้า เขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะลงตัว ดูเรียบหรูเขามีอันนี้มาให้ค่ะ ที่ชาร์จแบบ wireless นะคะ wireless charger แค่เราวางโทรศัพท์ที่มันรองรับกับระบบการชาร์จแบบ wireless ได้เนี่ย ระบบมันก็สามารถสั่งการชาร์จไฟเข้าโทรศัพท์เราได้เลย บริเวณของจุดเชื่อมต่ออยู่บริเวณด้านข้างใต้ของคอนโซลนี้นะคะ เป็นช่องเชื่อมต่อของ ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี ซี ให้นะคะ อย่างละช่องอาจจะ ไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่นะสำหรับการเสียบชาร์จตรงนี้หัวเกียร์ หัวเกียร์เนี่ยออกแบบมากึ่งลักษณะของรถไฟฟ้านะเขามีตัวเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยส่วนโหมดการขับขี่ของรถคันนี้นะคะ เขามี สาม โหมดหลักๆนะคะ มีโหมดสปอร์ต โหมด comfort eco ตรงนี้มันเล็กไปหน่อยค่ะสำหรับตัวบ่งบอกสถานะของโหมดการขับขี่นะ รถคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ เดี๋ยวดิฉันจะลองกดให้ดูว่าความชัดเจนของกล้องเนี่ยมันชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะสำหรับการให้มุมมองของกล้องเขา แล้วเราก็สามารถเลือกมุมมองของกล้องได้ว่าเราต้องการจะมองด้านไหนนะคะ เราก็แค่กดเลือกมุมมองของกล้องค่ะ ที่บริเวณหน้าจอสัมผัสตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นตัวของ สถานะที่เราสามารถเช็คตัวลมยางได้ค่ะ เนี่ยอย่างเขาบอกว่าบริเวณล้อหน้าด้านซ้ายเนี่ยลมยางอยู่ที่ สี่สิบ ด้านขวาอยู่ที่ สามสิบเก้า เนี่ยบ่งบอกสถานะของลมยางได้ รถคันนี้นะคะยังรองรับในส่วนของระบบการเชื่อมต่อต่างๆนะคะ เขารองรับทั้งในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android นะคะ พวงมาลัยนี้นะคะก็เป็นพวงมาลัยที่มีระบบของปุ่มมัลติฟังก์ชันให้เราเลือกใช้งานนะคะ มีปุ่มของการเปิดปิดเครื่องเสียงแล้วก็รับสายโทรศัพท์นะ พวงมาลัยเนี่ยเขาปรับได้แค่สอง สองทิศทางเองก็คือขึ้นและลง เสียดายค่ะ มันน่าจะปรับได้อีกสักสองระดับเบาะนั่งเขาเนี่ยในส่วนของฝั่งคนขับเนี่ยค่ะ ปรับด้วยไฟฟ้าได้ หก ทิศทางนะคะ ขณะที่เบาะโดยสารคู่หน้านะคะ เป็นการปรับด้วยมือค่ะ ปรับได้แค่ สี่ ทิศทางนะคะมันอีกนิดเดียวค่ะสำหรับตัวเบาะคู่หน้า คู่หน้าปรับไฟฟ้าไปเลยค่ะสำหรับพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ย โดยส่วนตัวนะดิฉันคิดว่าเขามีลักษณะใกล้เคียงกับเจ้า MG แซด เอส นะคะ ทั้งพื้นที่ในส่วนของอาการวางเท้ามีพื้นที่ให้ค่อนข้างจะเหลือเฟือนะคะ เราสามารถยืดเหยียดเท้าได้พอสมควรเหมือนกัน ขณะที่พื้นที่ของ Headroom เนี่ย ก็ยังมีพื้นที่ได้ ค่อนข้างจะ ไม่อึดอัดค่ะนะ เสียดายค่ะสำหรับ ห้องโดยสารด้านหลัง คือเขาออกแบบมาให้นั่งได้ สาม คนนะ บริเวณตรงนี้ค่ะ เขาน่าจะปรับแล้วก็สามารถทำให้มันเป็นที่ ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำให้สักสองแก้ว เจ้า MG VS Hybrid คันนี้นะคะ เขาใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับตัว MG แซด เอส ส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยเขายังไม่บอกนะคะ เขาบอกมาแค่ว่าเป็นเครื่องยนต์ทำงานประสานกับมอเตอร์ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเราคงต้องรอดูกันวันที่เขาเปิดตัวเขาว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรยังไงกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของราคาของรถคันนี้คงจะต้องมารุ้นกันค่ะว่าในวันที่ แปด เนี่ย MG เขาจะประกาศราคาออกมาเท่าไหร่ แต่เท่าที่ดูจากเลนส์ของราคาแล้วบวกลบไม่เกิน หนึ่งล้านบาทเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความเป็นไปได้แล้วก็น่าสนใจนะคะ แต่เราคงจะต้องรอดูรายละเอียดปลีกย่อยที่เขาจะประกาศออกมาในวันที่ แปด นะคะ ว่าออปชั่นต่างๆ แล้วก็ราคาที่ออกมาจะโดนใจแค่ไหนนะคะ